สวัสดีจ้า ยายปึ่งชาแนลสิพามาเบิ่งจ้างเพิ่นตัดข้าวจ้า ตัดบ่ทันแล้วดอก นี่สาเด้อจ้า สา สาป่าหม่องเก่านั่นล่ะ ให้ลูกให้หลานน่ะมาตัดให้ จ้างลูกจ้างหลานน่ะ พาย่างเบิ่งข้าวก่อนเด้อบัดนี้ นี่ตัดบ่ทันแล้วพี่น้อง เขาเจ้าสิมาขอ เขาเจ้าขอตัดไปให้งัว ก็เลยบ่ได้ตัดแล้วนะ หลานเลยว่าชะงักไว้ เขาเจ้าตัดเอาเอง เขาเจ้าสิตัดเอาเองนะจ้ะ พุ้นอันบ่ทันตัด วันนี้ปุ๋ยพอก่อนเด้นั่นน่ะ ขนใบขามใบหยังใส่สีแหล่ๆ เขียวๆ เห็นอยู่น่ะ นี่คือกันหญ้าแฮงพี่น้องจ๋า นี่ของหลานเพิ่น เพิ่นหว่านหล้า เจ้าดำเอานำ มันบ่เกิด ว่าก็งามอยู่ดอก เล็กน้อยก็งาม ไม่อยู่เนาะ หลานหลวงปู่กำนัน หลานแฟนเพิ่นพี่น้องจ๋า หลานนำกันล่ะเนาะ งามคักเด้พี่น้อง มันบ่งามเด้ น่าตัดออกเบิ่งเนี่ย มันสวยเลย เขาเจ้าสิเอาไปให้งัวพี่น้องจ๋า มีน้ำอยู่ น้ำ ฝนตกเลื่อนกันพี่น้องจ๋า ตกหลายมื้อหลายเว็น หญ้ากับข้าวพอๆ กันพี่น้องจ๋า ข้าวก็งาม ปีนี้ข้าวงาม บ่แม่นบ่งามเด้ ข้าวงามอยู่ แต่ว่าหญ้าก็แฮงเนาะ ธรรมดา หญ้าแฮงข้าวงาม มานำกันอูดลูดพี่น้องจ๋า หญ้าแฮงข้าวงามยังวะ <laughs> จังใด งามอยู่ปีนี้ เบิ่งเหง้าข้าวก็พอพี่น้องจ๋า ผู้ข้าไปเก็บเห็ด บ่ได้มาถ่ายต้นมันให้เบิ่ง ถ่ายไว้เทื่อนึงแล้ว คลิปนึงแล้ว แต่ว่ามันบ่ทันงามปานนี้นะตอนนั้น ตอนถ่ายน่ะ อันนี้สาม เขาเอิ้นว่าสามพี่น้องจ๋านี่ หม่องใดมันบ่ออกบ่เกิด มันแตกมันก็จอดกันพอดีนั่นนี่ พุ้นน่ะ น้ำมึงเนี่ย คักบ่ โอ้ย มดแดงกัดขา ย่างนำกันแท้พี่น้อง งามอยู่ หญ้าก็หลาย ข้าวก็งาม มันแบบขี้ร้ายดอก สวยอยู่ ขึ้นบัดนี้ก็ว่าสิคักอยู่แล้วนี่ ย่างไปนำคูนา ป่ายูคานี่ล่ะพี่น้อง งาม อึ้งตึงอยู่พี่น้องจ๋า หญ้าก็หลาย ข้าวก็งาม บ่ทันใส่ปุ๋ยเด้นี่ พุ้น หญ้าหลาย ขนาดบ่ทันใส่ปุ๋ยพี่น้องจ๋า ปีนี้รู้สึกว่าดี ดีกว่าทุกปี ดีกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วบ่งามปานนี้พี่น้องจ๋า ก็ถ้าเอาฮวงเอาหมากก็ไคอยู่เด้อ ขนาดบ่งามปานนี้หวา กำลังเริ่มตัดอีกพี่น้อง ทันได้แล้ว ไฮ่ใหญ่บัดนี้ ไฮ่ผักไผ่น้อยหลายๆ นั่นล่ะ แก่แล้ว เจ้าบอกเก็บไปให้อยู่ บอกเก็บไปขายให้อยู่พี่น้อง มันแก่แล้ว อายเพิ่น บ่งาม โอ้ย บ่ได้บูทมาบัดนี้ มดแดงย่องขาแล้วพี่น้องจ๋า ข้างๆ นี่บ่งามปานใด ปุ๋ยบ้านนี่ก็งามเท่าละ บ่ยากดอกเนาะ ปุ๋ยขี้ไก่ นาไฮ่นี่ประมาณ 2 ไร่ เจ้าของเพิ่นว่า ผู้ข้ามาเฮ็ดซื่อๆ พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินล่ะ อ้ายเพิ่นให้เฮ็ด บ่มีผู้เฮ็ด สิว่าจั่งใดเนาะ เฮ็ดอยากเฮ็ดกินไปซะละ ก็งามอยู่ พุ้นน่ะหญ้า มึงแน่พุ้น หญ้าหลายกว่าข้าวหม่องนี้ แต่ว่าไปพุ้นงามอยู่พี่น้องจ๋า พุ้นที่ผู้ว่า ผู้ข้าว่าซ้ำ ซ้ำมันหยังเด้ นี่ล่ะ เลาะนี่ล่ะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง ไฮ่นี่บ่เคยงามพี่น้อง ปีนี้งาม นี่ผู้ข้าซ้ำพี่น้องจ๋า นี่เขาเรียกว่าซ้ำ ปักดำ ซ่อมพี่น้อง ซ่อมที่มันบ่เกิดพี่น้องจ๋า นี่ มันบ่เกิด ผู้ข้าก็เลยมาซ่อม หย่อนเอานำหมู่นี่ล่ะ ไปเหน็บ น้ำมีอยู่บัดนี้ ไคอยู่พี่น้องเอ้ย มีน้ำอยู่บัด ผู้ข้าก็ดีใจไปนำ ฟังหันแล้ง โอ้ย ตกใจ เฮ็ดเล่นนึงสิเฮ็ดจั่งใดน้อ สนุก ว่านสิบ่ได้เนาะ งามอยู่ ดำดำเอาละ ผู้เพิ่นหว่านก็ โอ้ เซียนคักว่ะ จ้างเพิ่นหว่านให้พี่น้องจ๋า ลาวก็เก่งคัก หว่านข้าวงาม พอดีคักเลย พุ้นน่ะ เบิ่งเงามันเนี่ย มันบ่ถี่เกินไปพี่น้องจ๋า มันพองามเลยวะ ผู้ข้าว่านี่ เซียนเติบดีเนาะ ผู้ใดหว่านข้าวบ่อันนั้น จับบ่เกินรองเท้าก็ได้พี่น้องจ๋า จักวอกแวกวอกแวกแน่เด้อ ขอโทษขออภัย จั่งใดก็ได้ ได้ผักกะแยงผู้ข้าก็เลย ถือเกิบพี่น้อง เกิบก็คือรองเท้าล่ะพี่น้องจ๋า นี่ เก็บผักกะแยงก่อน <laughs> แกงใส่เห็ดกอพี่น้องจ๋า ใส่เห็ดกอ เห็ดละโงก โอ้ย ดีอยู่ เทิงใหญ่เทิงมาถ่ายเดี๋ยวนี้มาจะเก็บเห็ดใหม่ๆ อดเอาพี่น้อง ข้าก็ได้ แยงโคก็มี บ่เรียกบ่ได้พี่น้องจ๋า เขาเอิ้นผักกะแยงโค ที่มันกินดิบบ่ได้ ขั่วใส่กบจะได้อยู่นั่นล่ะ เคยขั่วอยู่ สมัยเก่าๆ หั่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ขั่ว ผู้ข้าบ่กินกบ บ่อยากกิน ตาเหลี่ยมมาบๆ เลย บ่อยากซ้ำ ไปหาเบิ่งผักพายจักบาทกัน เสียงคนตัดหญ้า พาไปเบิ่งผักพายพี่น้องจ๋า งามของมันเป็นจั่งใด น้ำท่วมแล้วล่ะ ซ่อมเบิ่งผู้ข้าว่า นี่ผักกะแยงนา พี่น้องจ๋า ผักกะแยงนา อันนี้ นี่ อันนี้ผักกะแยงโคพี่น้องเนี่ย ขนๆ นี่ อ่อมใส่กบได้อยู่ แต่ว่ากินดิบบ่ได้ มันบ่หอม ขิวพี่น้อง โอ้ย บ่ได้ถุงมานำผู้ข้าก็ได้ มาซื่อๆ นี่แหม เนี่ย ผักพายน้อยพี่น้องจ๋า เบิ่งเนี่ย บ่งามอีหลีเด้ เพราะว่าผู้ข้าบ่ได้เก็บไป ถ้ามันบ่งาม ย่านเพิ่นกินบ่แซ่บเนาะ เพิ่นอยากนั่นล่ะ เขาเจ้าอยากว่า เก็บมาให้แหน่พะนะ มันบ่ค่อยหลายแหม ผู้ขาย่านวิ่งก็ปานนั้น ก้มโดนหลายก็บ่ได้ วิ่งพี่น้องจ๋า มันเป็นนำมันเฒ่าหรือใดบุ ขาว่า <laughs> โอ้ ว่าสิพามาเบิ่งอันผักไผ่ก็บ่เห็นเพิ่น น้ำท่วมเบิดแล้วพี่น้องจ๋า นี่ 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 น้อยๆ โอ้ บ่แม่นผักอีหิน มันก็มีอยู่ แต่ว่ามันบ่หลาย หาเบิ่งให้เบิ่ง จั่งว่าบ่ได้มาเก็บนี่ มันก็บ่พอสิได้เนาะ มันน้อยแหม บัดนี้น้ำก็ท่วมบัดทีนี้ ได้มาแต่ไสบุบัดทีนี้ก็ได้ มาแต่ทางยโสบ่ จั่งว่า ผู้ขาก็อยู่ยโสเนาะ <laughs> โอ้ย ตลกเด้ผู้ขาก็ได้พี่น้องจ๋า มันน้ำท่วมมันละพี่น้องจ๋า บ่คือดอก เบิ่งแล้ว ใบน้อยๆ เบิ่งแน่พี่ มันเป็นดอกเบิดแล้วพี่น้องจ๋า นี่มันบ่เป็นตามาเก็บดอกนี่ ที่โตนผู้ซื้อ ให้ซื่อๆ ผู้ขาก็สิให้ มันเก็บบ่ได้แหม เบิ่งต้นมันแน่เนาะ เก็บได้เนาะ ก็บ่เป็นตากินดอก มันแก่ สิเอาไปให้กันเนาะ เพิ่นเห็นมื้อนั้นมันจะคิดอยากจั่งใดบุ เพิ่นเลยว่า ขาสิเมือก่อน มาใกล้เคียง ตัดข้าวพุ้นน่ะ ตัดข้าวเก่งๆ แน่นอนบ่ ผู้ตัดข้าวก็ได้ ธรรมดาเด้เด่น ต้นข้าวเบิ่งกีบข้าวพี่น้องจ๋า งามข้าวปีนี้ยอมรับเลย แต่ว่าสิได้ใส่ปุ๋ยอยู่ ตัดแล้วก่อน เดี๋ยวมาปุ๋ยมาหว่านพี่น้องจ๋า เดี๋ยวนี้เพิ่นตัดแล้วก่อนเนาะ หาลางคนว่าแล้วจังตัด โอ้ย โอ้ย <laughs> เมือนี่จากเด้อ ผู้ตัดเอ้ยบัด เพิ่นบ่ได้ยินดอกพี่น้อง ผู้ขาเอิ้น <laughs> โอ้ย ย่านสายไฟดาด สายไฟลูกหลาน ทางละเขาเจ้าล้อมงัว นี่ล่ะข้าวเพิ่น ไคอยู่เพิ่นหว่านหลายปีนี่ มันก็บ่ใหญ่ปานใดล่ะเนาะ งามคราวเดียวล่ะนาเพิ่นงาม เฮ็ดนาหลายท่งเขาเจ้าก็ได้ น้องเอ้ย ขาจะท่งเดียวกัน ลึกลื่นลึกลื่นอยู่ <laughs> โอ้ย โอ้ย ขึ้นไปฮอดเถียงพุ้นละ คิดว่า เถียง เพิ่นตันน้ำใส่ มีน้ำแล้ว อลออีแล ตะลิโตนค่ะ น้ำก็ได้ เห็นหน้าเหี่ยวผู้ขาบ่บัด <laughs> ขึ้นไปเถียงพุ้นละบัด ไปเบิ่งตัดเถียง ตัดหญ้า เอ้ย ตัดหญ้าอยู่เถียงพี่น้อง ตัดให้มันแปน ข้างนาบ่ได้ตัดแล้วนี่ มีหญ้าคาพร้อม ถ้าเพิ่นอยากได้มุงนามุงเถียงเนาะ จ่งไว้สักกัน ผ้าก็ได้ ส่ำนี้ก็เซาแล้วพี่น้องจ๋า ย่างส่ำนี้ก็เซาแล้ว ยายปึ่งชาแนล เก็บได้ผักตั้งนี้แล้ว เอาก็อยากไปแกงใส่ไก่ แกงใส่เห็ดกอหลง แกงใส่ไก่พะนะ หลงเว้า แกงใส่เห็ดกอพี่น้องจ๋า เก็บเห็ดกอ เห็ดละโงก เห็ดเผิ้งหวาน ได้พี่น้องจ๋า ได้ต่อผู้ขาไป แต่ว่าก็ล้มซ้ายล้มขวาไปละ ขาบ่ดีพี่น้องเอ้ย ถืกรถชนแต่ยังหนุ่มพุ้น ขามันเลยบ่แข็งแรง ผู้ขาก็ได้ ต้นพร้าวหอมน้ำหอมของหลวงพี่กำนัน ปลูกเถียงก็ปลูกหลายเด้ เดี๋ยวเพิ่นจักวันใดแน่ สองอันสามอัน เพิ่นเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงแต่กี้พี่น้องจ๋า บัดนี้เฒ่าแล้วเนาะ แฟนเพิ่นก็มาจากซะบัดนี้ โอ้ย บ่มีไผสิเฮ็ดแล้ว มันอยู่ก็เฮ็ดบ่ได้ดอก ขาหลายๆ เท่านั้นก็ได้ แต่ว่าก็ไคกว่าตายเนาะ พี่น้องจ๋า ผู้ขาว่า ลูกก็อยู่ไกลๆ ซะนะ พี่น้องเอ้ย แต่นี่ตูนสัตว์ละ เพิ่นเกิดดีถึงสุขแล้วล่ะเนาะ บ่เป็นหยังดอกหว่า ดีตูนซื่อๆ ล่ะ เฮาก็ได้ ถึงวันของเพิ่น เพิ่นก็ไป นี่ล่ะ เถียงหนึ่งพี่น้อง สามหม่อง หม่องหั้นก็ลงสีได้นั่นน่ะ มันเถียงเป่าๆ เนี่ย พุ่นเบิ่งแน่หน่อไม้เพิ่น พุ่น เบิ่งแน่ พุ่น สางหลังพี่น้องจ๋า ปลูกใหม่ พุ่นสังไพรพุ่น สางหลังมีคู่เฮาละ ปลูกใหม่ พี่ก็ไก่เลี้ยงไว้ บอกไปขายนั่นละ หลวงพี่ก็ได้ ขายซะ อาเอ้ย ให้มันยากมันนั่น ขายหมดโลดพะนะ ขายจังใดล่ะ มันบ่จับพี่น้อง มันอยู่ทางพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ งามบ่หมู่เจ้าพี่น้องว่า สวยบ่ไก่ไหม เนาะ พุ่น หลายไส้หลายตัวอยู่ พุ่นสิ 20 กว่าอยู่ดอกมั้ง พุ่น มันแตกไปเนาะมันน่ะ คนนี้บ่ย่านไผดอกนี่ อีกุ๊กนี่ <laughs> พุ่นน่ะ มีแต่ตัวอ้วนๆ พี่น้อง นี่ล่ะ ตัด จ้างลูกหลานล่ะมาตัดให้ หลวงพี่เพิ่นจ้างอันนี้ เขาจังแม่นผู้ขา ว่าผู้ขาเป็นผู้เฮ็ด อันนี้เพิ่นจ้างเองเพิ่นดอก หลวงพี่กำนันจ้าง จ้างลูกจ้างหลานนั่นล่ะ อย่ามาลูกหลานอย่ามา แม่สิเมือแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงจังกิน ไปเมือ พุ่น ไปอยู่โลกพวกโตพุ่นไป ไอ้กุ๊กไป พาหมู่ไป ไป บักหวายไปไสล่ะ คือบ่เห็น ตายแล้วบ่ ฮะ คือเหลือเห็นแต่บักแดง บักหวายไปไสล่ะ มันเข้าไปเหิมแล้วบ่ ฮะ ยายบาปเถาะ โอ้ย พุ่น เว้าบาป มันแม่นไก่พ่อปือบ่ ไก่ไผพุ่นก็ได้ ยามเจียพุ่นแล้วจังถึงจักพี่น้องจ้ะ บักนาวก็เป็นหมากเป็นผลพี่น้อง อยากนั่งกินนำเพิ่นนี่ละ ผู้ขาก็ได้ ดูแลไปนำ นี่เด้อ อีหล่าเอ้ย จุลี่เอ้ย ตัดล่ะ บ่ทันได้กวาดสุม บ่แห้งคัก เฮ็ดแล้วแล้วเด้อ นี่ล่ะ เอา จบนำไก่นี่แหละ <laughs> อันนี้เด้อจ้า กู้สู่คน สุขภาพแข็งแรงทุกทั่วหน้าเด้อจ้า หวัดดีจ้า